OTOPขายดีSMEขายรวยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเก่งไกรวิทย์นะครับโอ้โหมีความสุขสบายมากเชิญคุณน้องกิ๊กซี่
ค่ะ
มีข้อคิดอะไรรีบรีบฝากเลยครับพี่กำลังเคลิ้ม
ค่ะ Life
ครับ
isn't about finding yourself.
อื ม
Life is about creating yourself.
ครับ
ชีวิตไม่ใช่การค้นหาตัวเอง แต่มันคือการสร้างตัวของตัวเองขึ้นมาต่างหากค่ะ
โอ้ โอ้ตอนนี้ตัวของพี่หรือตัวเองของพี่เนี่ย
ค่ะ
กำลังถูกค้นหาครับค้นหาแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันจี๊ดขึ้นไปนะฮะมันสบายโล่งนะฮะไม่ต้องแนะนำนะฮะว่าธุรกิจวันนี้เป็นประเภทอะไรแต่สิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมจับตาดูและอยากกระพริบตาก็คือวันนี้การทำธุรกิจแนวนี้เนี่ยนะครับต้องใช้หัวใจในเรื่องการทำธุรกิจอะไรบ้างข้างๆผมเชิญท่านแนะนำตัวเลยครับ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับผม ส
ะ
โอ้สบายมาก
วัสดีครับก็ขอกล่าวสวัสดีต่อแฟนๆรายการนะครับ OTOPขายดีSMEขายรวยนะครับอ่า
ครับ อ่า
กับผมนายธีระอารมณ์เย็นนะครับเป็นผู้บริหารร้าน
ครับ
PornsawanHeavenSpa
ครับ
นะครับ เป็นร้านนวดซึ่งตั้งอยู่ในซอยรางน้ำนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ใกล้กับ King Power นะครับผม
ครับอ่ะขึ้นภาพ Facebook นะฮะ Facebook พิมพ์ค้นหาโดยการพิมพ์คำว่าอะไรใน Google ถึงเจอ
ครับ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พรสวรรค์สปา
อ่ะ แล้วอย่างไป search ใน
นะครับผม
Google อย่างเงี้ยไป
ครับ
AdWords พิมพ์คำว่าอะไรไป search คำว่าอะไรถึงจะเจอ
อ๋อ ตัว AdWords นี่คือเรายังไม่ได้ลงโฆษณาครับผม
อ๋อคือง่ายๆพี่ใช้ Facebook บ่อยๆหรือพิมพ์คำว่านวดนครสวรรค์เงี้ยประมาณนวดขึ้นสวรรค์นี่นะ
ครับ ครับ ครับผม
สบายนะฮะเอาละครับธุรกิจนี้น่าสนใจยังไงครับพี่จุดขายของพี่จุดเด่นคืออะไรที่พี่แบบรู้สึกว่ามันมีความพิเศษในการดึงดูดลูกค้า
ก็จริงๆร้านนี้ก็คือเปิดมาได้ประมาณ แปด ปีแล้วนะครับ
ครับแปดปี
เพียงแต่ว่าตอนหลังเนี่ยคือเราเข้าไป take over นะครับ คือเป็นของญาติกัน
อ่า
เราเข้าไป take over แล้วก็
ค่ะ
ครับ
เรา rebrand ใหม่นะครับ ตั้ง
อืม
โอ้
ชื่อใหม่ก็คือตั้งเป็น
ครับ
PornsawanHeavenSpa
อื
ค่ะ
ม
อันนี้คำว่า and beauty ก็คือหมายถึงว่าเราเพิ่มลายสินค้าก็คือบริการเข้ามาคือเป็นส่วนของ
อืม ครับ
การทำผมด้วยนะครับ แล้วก็มีเสริมสวยประเภทอื่นๆด้วย
โอเค
ก็คือนอกจากมีการนวดแล้วร้านเราเนี่ยก็คือยังมีบริการ
โอเค
เสริมสวยแล้วก็ทำผมรวมถึงรับทำผมเสริมผมทอสำหรับผู้ที่มีปัญหาศีรษะล้านหรือว่าผมบางอีกด้วย
อืม อืม โอ
ค่ะ
นะครับ
เคครับรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จอยู่ในร้านนี้บริหารจัดการยังไงเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนนะครับขอบคุณ
ใช่ครับผม
iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ OTOP สายบัว OTOP ห้าดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานครครับ น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกคุ้มพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน อิฐบล็อกนาโนอิฐสร้างบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัด เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจรครับ ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้านะครับ ร้านตำหลายวิภาวดีซอยยี่สิบสองและเมเจอร์ปิ่นเกล้าขายแฟรนไชส์พร้อมสูตรอร่อยมากครับทวินไมไทอิงพิธีกรสองภาษาหาแพ็คคู่นะครับเอาละฮะแฟนเพจก็เห็นไปแล้วนะครับ Facebook ครับตอนนี้ไปดูภาพที่เขาเตรียมมาและเชิญคุณอธิบายเลยนะฮะอ่ะอธิบายไปด้วยข้างหลังก็นวดกันไปนะครับผมอ่ะเชิญเลยฮะคุณครับนี่คืออะไรอ่ะดูภาพประกอบไปฮะ
ครับผม ก็คืออันนี้เป็นในส่วนของร้านด้านในนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นชั้นแรกก็คือเราก็จะมีเก้าอี้เก้าอี้นวดอยู่
อืม ครับ
เป็นเก้าอี้นวดเท้านะครับ
ครับ
มีอยู่ทั้งหมดหกตัว แล้วก็มีเตียงนวดไทยอยู่สองเตียงด้วยกันนะครับแต่ว่าในส่วนของด้านบนก็คือเรามีทั้งหมดสี่ชั้นด้วยกันเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ชั้นสองก็จะเป็นในส่วนของห้องนวดน้ำมันกับห้องนวดไทยนะครับ
ครับ
ก็จะมีเตียงรวมกันทั้งหมดห้าเตียงด้วยกัน
อืม ครับ
แล้วก็ในส่วนของชั้นสามก็คืออย่างที่บอกนอกจากในส่วนของร้านนวดแล้วเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของการเสริมสวยหรือการทำผม
ครับ อืม ครับ
นะครับ ก็จะมีห้องทำผมที่เป็น private ส่วนตัวในอีกสามห้องด้วยกัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของชั้นสี่เราก็จะมีห้องนวดน้ำมัน
ครับ
นะครับ เป็น private สำหรับสองเตียง แล้วก็มีห้องนวดไทยอีกทั้งหมดสี่เตียงด้วยกันครับ
ครับลูกค้าคนไทยหรือต่างชาติครับเป็นส่วนใหญ่
ก็จริงๆแล้วก่อนที่เราจะเข้ามา rebrand แล้วก็ renovate ใหม่เนี่ยคือกลุ่มลูกค้าส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ
ครับ แล้วคุณใช้ภาษาอะไรในการติดต่อลูกค้าคุยกับลูกค้า
ก็เราจะมีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือสำหรับลูกค้าต่างชาติแล้วก็ภาษาไทย แต่ในส่วนของ Facebook ก็คือผมประชาสัมพันธ์นิดนึงว่า คือบางท่านเข้าไปแล้วสงสัยว่า เอ๊ะทำไมถึงต้องใช้ภาษาอังกฤษทำไมถึงไม่มีภาษาไทย
อืม อืม
ก็คืออย่างที่ผมบอกคือผมต้องการที่จะได้ลูกค้า
อืม
ต่างประเทศบางทีอาจจะ search เข้ามาใน Google หรืออะไรแล้วแบบมาเจอของเรา
อืม
คือถ้าสมมุติเป็นภาษาไทยบางทีก็อาจจะไม่เข้าใจและอย่างก็คือเราก็คิดว่าอีกสองปีเนี่ย
อืม ครับ
เราจะเปิด เอ อี ซี แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับ ประชาคมอาเซียนเนี่ยเราคิดว่าภาษาที่
ครับ อืม
สำคัญหลักๆก็คือสองภาษาคือภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนที่ใช้ในการสื่อสาร
ครับ
ฉะนั้นเราก็อยากให้ Facebook ของเราเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษด้วย
หมอนวดเข้าใจภาษาจีนภาษาอังกฤษไหม
นะครับ ถามว่า พนักงานที่ให้บริการของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพนักงาน
ครับ เข้าใจไหม
พนักงานนวดแล้วก็พนักงานทำผมเนี่ยคือเรามีการสอนภาษาอังกฤษเขาอยู่ตลอด
ฮะเขาพูดได้ป่ะ
ก็พอพูดได้บางประโยค
ไหนคุณลองลองโต้ตอบกับเขาดิสมมติว่าคุณเป็นฝรั่งมาคุณบอกเขา
Hi
ตอบเลยครับ เอาเขิน
เขินฮะ
เอาเขินเขินอ่ะวิธีการถ้าตรงนี้สำคัญนะครับประเด็นคือวันนี้ธุรกิจทุกธุรกิจที่เข้าไปนะในเข้าไป
ครับ
เอ อี ซี เนี่ยเจอลูกค้าต่างชาตินะฮะก็ต้องพัฒนาเรื่องภาษาโดยเฉพาะธุรกิจด้านการบริการแบบนี้นะฮะ
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับผม
ลูกค้าชาวต่างชาติเข้ามาใช้บริการเยอะแยะแน่นอน
ใช่ครับผม
คุณพูดภาษาอังกฤษเก่งไหม
ก็พอพูดได้อยู่ครับ
อ่าแนะนำธุรกิจของคุณเป็นภาษาอังกฤษเลยนะโทษนะคุณกิ๊กซี่ให้เขาต่อยอดด้วยตัวเองเลยเชิญฮะ
เชิญเลยค่ะ
ได้ครับผม Hi, I would like to take this opportunity to introduce my spa shop, which is PornsawanHeavenSpa and Beauty.
อ่ะดูภาพไปด้วยอืม ครับ
It is located on Soi Rang Nam, next to the famous Thai restaurant Ban Ajahn.
อืม
Uh, We have fourteen spa therapists right now,
อืม
but apart from spa therapists, we also have beauty salon
อืม
and we also have a hair salon service. We have a motto
อืม
that is, we are a small luxury spa
ครับ
in the heart of Bangkok,
อืม
อือหือ
and you can afford it, which is affordable, comfortable, and unforgettable.
อืม อืมโอเค
อืม
ครับ
We tend to provide a best service to our customer.
เยี่ยมมากเลยครับอ่ะ
ครับ
สุดท้ายนะฮะคุณวางวิธีการพัฒนาบุคลากรให้เข้าใจภาษาอังกฤษยังไงคุณมีตารางการสอนการอะไรยังไงคุณมีวิธียังไง
ก็โดยส่วนตัวแล้วผมก็จะเป็นคนที่
นี่คือหน้าร้านนะดูหน้าร้านอ่ะ
ทำการสอน ครับผมก็คือโดยส่วนตัวผมก็จะเป็นคนที่ทำการสอน
ครับ อ่า
พนักงานนะครับก็เริ่มจากคำศัพท์ง่ายๆไปก่อนอย่างถ้าสมมุติลูกค้ามาเราก็อาจจะเรียกลูกค้าว่า
ครับ
massage
อ
อืื
and ลูกค้า
ม
ม
ลูกค้าจะถามว่า how much แล้วก็เริ่มจาก
อืม
two hundred five hundred six hundred อะไรประมาณนี้นะ
อืม อืม
ค่ะ
ครับหรือว่าถ้าลูกค้าถามว่า
โอเค
ถ้าเราอยากให้ลูกค้านวดเนี่ยเราก็อาจจะถามว่า
อืม
for how many hour คุณจะนวดกี่ชั่วโมง
อืม ชั่วโมงนวดไปเรื่อยๆ
นะครับ ใช่หรือแม้กระทั่งภาษาจีนง่ายๆเนี่ย
อืมโอ้ย อ่า
อย่าง
เออเออเอาเอานิดหน่อยเร็ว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 เวลาจะหมดแล้วจีน
<laughs> ครับอย่างภาษาจีนง่ายๆก็อย่างถามว่า一个小时ก็คือหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
อ่า อ่า
อันนี้คือบางทีการสื่อสารภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะลำบากสำหรับคนจีนนะครับหรือว่าเออไปอีป่ายก็คือร้อยสองร้อยก็คือนี้คือถามราคาอะไรประมาณนี้
อืม อืมอืมอืม อ่าฮะ โอเค โอเคจับประเด็นได้ไหมฮะวิธีการที่นำมาเสนอวันนี้ก็คือต้องการจะบอกให้รู้ว่าธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยสามารถตื่นตัวได้
ค่ะ
ครับ
ในการที่จะเข้าสู่ เอ อี ซี อย่างสง่าผ่าเผยถ้าลูกค้าชาวต่างชาติมาแล้วต้อนรับแบบนี้เตรียมตัวเตรียมพร้อมแบบนี้แน่นอนครับเข้า
ค่ะ
เอ อี ซี ผมมั่นใจฮะ PornsawanHeaven Spa and Beauty รวยขายดีขายรวยแน่นอนขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สบายมากเลยครับอย่าลืมนะฮะไปใช้บริการกันได้นะครับกับ PornsawanHeaven Spa and Beauty ครับขอบคุณครับขายดีขายรวยขอบคุณมากฮะโอ้โหนวดดีจริงๆครับถ้าจะรอคุยก็เดี๋ยวเสร็จแป๊บเดียวนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ตรวจนะฮะ Bankin น้องตรวจ Bankin เชียงใหม่ คุณอ่านออกเสียงว่าอะไรฮะ
แบงกิ้งเชียงใหม่
อ่านออกเสียงชื่อว่าอะไรฮะพี่
แบงกิ้งเชียงใหม่
ไม่ใช่พี่อะกฤต
ห้ากิติวรนาถ
กฤตกฤตภาสครับ
มีตะด้วยนะ
ครับ
กฤตภาสกิติวรนาถ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วี ไอ พี banking ใช่ไหม
จะเอาอะไร
ไอ้
มาวอ
คาวอชครับอีกตัวหนึ่ง
เออเปลี่ยนเฟซบุ๊กเป็น
พี่คุยเรื่องอะไร
สี่ดี
อ่าเคลือบแก้ว
Car Wash
เคลือบแก้วแล้วไปคาร์วอชเหรอ
เคลือบแก้วก่อน
อ่าโอเคอ่ะอ่ะ นั้นเปลี่ยนท้ายฮะ โทษที ผิดอีกแล้ว
สี่ ดี Car Wash
Facebook slash อะไรฮะ
ซี ดี คาวอช
สี่ ดี Car
คาวอช